เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนำชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดี ทำเลดีครับ พร้อมกับพื้นที่กว้างขวางครับสามงานเลยครับ มีพื้นที่เหลือไปปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้อีกเยอะ ตัวบ้านขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวทำจากวัสดุอย่างดี ด้านหน้าติดทางสาธารณะ ใกล้ชุมชน ใกล้แหล่งท่องเที่ยว แต่บรรยากาศดีเงียบสงบครับ เดินทางไปอบตแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ พิกัดแปลงนี้อยู่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ใกล้น้ำตกหลายที่เลยนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ห่างเขื่อนขุนด่านปราการชลแค่สี่นาทีเท่านั้นเอง ทำเลดีครับ บรรยากาศดี ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้ครับ เจ้าของเปิดขายในราคา สองล้านสองแสนบาทครับ บ้านพร้อมที่ดินสามงาน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ